ในวันที่ present คุณจะรู้ได้ไงว่าลูกค้าสนใจคุณหรือไม่เอาคุณ สิ่งหนึ่งที่โจ้จะใช้ก็คือการอ่าน buying signal ค่ะ สัญญาณของการซื้อ สัญญาณของการซื้อสำหรับโจ้ในเชิงการ Present B2B ก็คือคุณต้องเลือกได้ว่ากลุ่มไหนเป็นกลุ่มคนที่ตัดสินใจซื้อระดับ C คนไหนที่เป็นคณะทำงานที่มีผลในการที่จะโหวตเลือกคุณ หรือมั่นใจที่จะช่วยดันคุณค่ะ ลักษณะของการ buying signal จะเหมือนกันค่ะ คือถ้าเขาสนใจเขาจะโน้มตัวมาข้างหน้า เขาจะเริ่มครุ่นคิดและว่าแบบมันเป็น solution ไหน หรือเขาอาจจะจดโน้ตเพื่อที่เขาจะถามคำถามคุณ หรือบางคนทนไม่ไหวเขาก็จะยกมือถามคำถามคุณในสิ่งที่เขาสงสัย หรือต้องการขยี้ประเด็นเพิ่มเติมค่ะ และถ้าคณะทำงานสงสัยและถามประเด็นในขยี้เพิ่มเติมแล้วคุณตอบได้ดี คุณแค่หางตามองกลุ่มที่เป็นคนตัดสินใจ แล้วถ้าเขาพยักหน้าตามแสดงว่าคุณมีโอกาสที่คุณจะซื้อค่ะ การ present นะคะเราต้องคอยมอง buying signal ของคณะทำงานและผู้ตัดสินใจ เชื่อไหมคะ หลาย ๆ ครั้งเวลาที่โจ้เข้าไป pitching งานนะคะโจ้จะมักจะหนีบน้องอยู่คนนึง มีหน้าที่อยู่แค่ 2 เรื่องคือดู buying signal ของลูกค้า จดประเด็นของคำถามทั้งหมดที่เกิดขึ้น แล้วคอยติ๊กว่าโจ้ตอบไปครบหรือเปล่า เพื่อเอากลับมา final สุดท้าย ก่อนที่คุณจะจบการนำเสนออะค่ะ คุณต้องมาตอบเลยว่าเราตอบคำถาม 1 2 3 4 5 ไปจนครบทุกข้อไหมมีคำถามเพิ่มเติมไหมเพื่อให้เขาอะเคลียร์ความค้างคาในใจ แล้วรู้สึกว่าคุณคือมืออาชีพที่จะเข้าไปแก้ปัญหาเขาได้ เพราะแม้กระทั่งวันนำเสนอ คุณยังใส่ใจในการเอาคำถามทุกอย่างมาตอบให้เคลียร์และคุณกลับไปมองค่ะ ถ้าเขา happy อะเขาจะมีแววตาเป็นประกาย แล้วเขาก็จะมีความรู้สึกว่าแบบนี้พยักหน้าใส่คุณ หรืออาจจะมีคำถามว่าคุณมีส่วนลดให้ผมได้เท่าไหร่ ราคานี้มันสุดๆแล้วใช่ไหม หรือเดี๋ยวผมจะให้คนติดต่อไปแต่ไม่นานนะ แค่นั้นเองค่ะ ลักษณะกับอากัปกิริยาบวกกับคำพูดนะคะจะเป็นตัวการันตีว่าคุณเตรียมตัวมาดี และนำเสนอได้ดี และถูกใจเขาหรือเปล่าค่ะ แบบนี้ค่ะ รู้ได้เลยว่าลูกค้าซื้อหรือไม่ซื้อคุณค่ะ